สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อีบอน รีวิว คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของซีรีส์ e bond on the way ที่ผมจะมาเล่าการเดินทางของศิลปินที่เพื่อนๆชื่นชอบ ว่าพวกเขาผ่านอะไรมาบ้างในอดีตกว่าจะประสบความสำเร็จในปัจจุบัน ซึ่ง e bond on the way ตอนแรกเรามาเริ่มกันที่นักแต่งเพลงนักร้องชาวอังกฤษ ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลกว่า 30 รางวัล ตั้งแต่เข้าวงการมา มีความโดดเด่นและมีแฟนคลับอย่างล้นหลามทั่วโลกเช่นเดียวกับเพื่อนๆที่ขอให้ผมทำเรื่องเกี่ยวกับเขาคนนี้ครับ ดูอา ลิปาครับ ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปร่วมเดินทางด้วยกัน ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์และ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางไปด้วยกันนะครับ ไปเลยครับ
ดูอา ลิปาเกิดวันที่ 22 สิงหาคม 1995 ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เป็นลูกสาวคนโตของพ่อแม่เชื้อสายโคโซโวอัลบาเนียน และยังมีเชื้อสายบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาจากทางคุณยายอีกด้วย ลิปาได้รับอิทธิพลและอัจฉริยภาพทางดนตรีจากพ่อของเธอที่ชื่อดูกาจินลิปา ซึ่งเป็นนักร้องนำและมือกีตาร์ของวงโอดาวงร็อกชื่อดังจากโคโซโว ซึ่งแน่นอนว่าวัยเด็กของดูอา ลิปามักจะได้ยินเสียงเพลงอยู่เป็นประจำ เพราะพ่อดูกาจินมักจะแต่งเพลง ซ้อมร้องเพลง ซ้อมกีตาร์อยู่ที่บ้านเสมอ ทำให้ดูอาเริ่มฝึกที่จะร้องเพลงตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ลิปาเติบโตขึ้นในเมืองเวสต์แฮมสตีด ลอนดอน เข้าโรงเรียนประถมฟิสจอห์นส์ที่ซึ่งเธอเริ่มเรียนดนตรีจริงจัง โดยเฉพาะเรียนการเล่นเซลโล แต่ก็มีเรื่องน่าเศร้าอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่อยู่ในโรงเรียนดูอาก็ได้เข้าไปออดิชั่นเป็นนักร้องวงประสานเสียงของโรงเรียน แต่คุณครูที่เป็นกรรมการตอนนั้นกลับบอกว่าดูอาไม่สามารถที่จะร้องเพลงได้ซะงั้น เด็กอายุเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าคุณครูคนนั้นเป็นผู้ใหญ่พอก็ควรจะให้กำลังใจมากกว่านะครับเพื่อนๆว่ากันไหม แต่นั่นทำให้ดูอาตัดสินใจเริ่มเรียนร้องเพลงที่โรงเรียนซิลเวียยังเธียเตอร์ในตอน 9 ขวบ แต่การเรียนที่สถาบันนี้ก็ต้องชะงักลงเพราะเธอต้องย้ายกลับไปอยู่ที่ประเทศโคโซโวกับครอบครัว หลังจากที่โคโซโวประกาศอิสรภาพจากเซอร์เบียเมื่อปี 2008 ทำให้ต้องเข้าโรงเรียน Millennium E-Trade และเริ่มที่จะพิจารณาการเข้าสู่วงการศิลปิน แต่พออยู่ได้ประมาณ 2 ปีก็กลับมาที่ลอนดอนอีกครั้งในตอนอายุ 15 ปี และกลับเข้าเรียนที่โรงเรียนซิลเวียยังเธียเตอร์อีกครั้ง และแล้วดูอา ลิปาในวัย 15 ปีก็เริ่มอัปโหลดผลงานเพลงของตนเองลงใน SoundCloud และ YouTube และมีการอัปโหลดเพลงที่ตัวเอง cover เช่น If I Ain't Got You ของ Alicia Keys Beautiful ของ Christina Aguilera บน YouTube จะว่าไปงานแรกเริ่มของดูอากลับไม่ใช่การเป็นนักร้องครับ แต่กลับเป็นนางแบบให้เสื้อผ้าแบรนด์ Topshop ซะงั้น จนกระทั่งได้เซ็นสัญญากับ Modeling Agency ซึ่งเป็นลู่ทางให้ดูอาได้รับบทบาทในการร้องเพลง Lost in Music เพื่อโปรโมทรายการ The X Factor ในปี 2013 แต่นอกจากจะเข้าวงการแล้วดูอาก็ยังคงทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ค็อกเทลบาร์แห่งหนึ่งด้วยนะครับ และในปีเดียวกันนั่นเองลิปาก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลง Tap Management ของเบน มอร์สันที่เข้ามาตามตัวลิปาถึงร้านค็อกเทลเลย โดยเสนอเงินเดือนให้เพื่อแลกกับการออกจากงานค็อกเทลบาร์และมาตั้งใจอัดเสียง และหลังจากนั้นดูอาก็ร่วมเขียนเพลง Hotter Than Hell แต่ไม่ได้ร้องนะครับ ซึ่งเพลงนี้ก็ทำให้ดูอาได้ถูกซื้อตัวไปยังค่ายใหญ่กว่าอย่าง Warner Record และในที่สุดดูอาก็ปล่อยเพลงแรกในชีวิตอย่างเป็นทางการที่ชื่อ New Love และเพลงที่ 2 คือ Be the One ซึ่งเพลงนี้ประสบความสำเร็จในยุโรปเป็นอย่างมากในปี 2015 ท็อปฮิตติดชาร์ตอันดับหนึ่งในเบลเยียม โปแลนด์ และสโลวาเกีย เช่นเดียวกันกับการได้รับความนิยมในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ และก็มีการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกในเดือนมกราคม 2016 ที่ประเทศอังกฤษและยุโรป จนกระทั่งเพลง Blow Your Mind ได้เข้าไปอยู่ใน Billboard Hot 100 ครั้งแรกเป็นอันดับที่ 72 และเป็นศิลปินผู้หญิงที่มียอดสตรีมมากที่สุดใน Spotify ของสหราชอาณาจักร และสิ่งที่น่าสนใจพร้อมกับทำให้เหล่าแฟนๆ K-POP รู้จักดูว่ามากขึ้นคือการได้ collaboration ร่วมกับวง Blackpink ในเพลง Kiss and Make Up และก็มีผลงานเพลงที่เป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกเรื่อยมา พร้อมกับกวาดรางวัลเป็นกระบุงเลยครับ เช่นรางวัล Brit Award MTV Video Music Award และ Grammy ทั้งยังทำลายสถิติโลกรับรองโดย Guinness World Record ในปี 2020 โดยการขายตั๋วคอนเสิร์ตแบบ live stream ของศิลปินหญิงมากที่สุดในโลก และในปี 2021 ก็ทำลายสถิติศิลปินหญิงที่ได้รับการสตรีมเพลงใน Spotify บ่อยที่สุดในโลก แต่ก็ถูกทำลายสถิติโดย Ariana Grande ภายในปีเดียวกันนั่นเอง
เรียกได้ว่าเส้นทางความสำเร็จของดูอา ลิปาคนนี้ค่อนข้างที่จะสดใสเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังคงประสบคำดูถูกของคุณครูในสมัยเด็ก และยังคงได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆล่ะครับดูคลิปนี้แล้วคิดยังไงกันบ้าง หรืออยากให้ผมทำซีรีส์ e bond on the way ของใครอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ อีบอน รีวิวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะบ๊ายบายครับ